สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ ผมเคยมีเพื่อนสมาชิกนะครับ เข้ามาสอบถามผมนะครับว่า ครั้งหนึ่งนะครับในอดีตนะครับ เคยถูกจับปืน หักเดี่ยวขนาดจุดสองสองนะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นปืนอะไรหักเดี่ยวนะฮะแต่ว่าใช้กระสุนจุดสองสองนะครับ พกพาไปในทางสาธารณะนะฮะ แล้วก็ปืนหักเดี่ยวกระบอกที่ว่านี้นะฮะเป็นปืนที่ไม่มีเครื่องหมายทะเบียนไทยนะครับ ก็คือเป็นปืนเถื่อนนะครับ พกพาไปในทางสาธารณะนะครับ แล้วก็ถูกจับได้นะครับ แล้วก็โทษนั้นก็ผ่านมาเกินห้าปีแล้วนะครับ แล้วก็สอบถามผมเข้ามานะครับว่าผมถูกจับในกรณีอย่างนี้นะฮะ สามารถที่จะไปเขียนคำร้องเพื่อขอซื้ออาวุธปืน จากนายทะเบียนได้หรือไม่นะครับ เพื่อเป็นการไม่กล่าวหาหรือพาดพิงผู้ที่เข้ามาสอบถามผมนะครับ ผมเองก็จะไม่บอกชื่อนะฮะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอบถามมา ได้พักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ขอเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับอาวุธปืนถ้าเกิดว่ามัน ไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะฮะก็คือปืนเถื่อนนะฮะ ถ้าหากว่าท่านนะฮะ มีมาครอบครองนะครับ หรือได้มาครอบครองนะครับ แล้วก็จะนำพาไปที่ไหนแห่งใดนะฮะ นั่นคือหมายความว่า มันผิดตั้งแต่มีมาครอบครองแล้วนะฮะ แล้วท่านก็จะนำพานะครับ ไปเพื่อ ประการใดก็ไม่รู้นะฮะแต่จะอ้างว่าไว้เพื่อป้องกันตัวนะครับ ซึ่งมันเป็นเหตุที่ฟังไม่ขึ้นนะครับ ศาลท่านลงโทษจำอย่างเต็มๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้นะครับ และเมื่อเป็นเวลาผ่านไปนะครับมันเกินห้าปีนะครับท่านเองก็ จะมาขออนุญาตซื้ออาวุธปืนนะครับ ที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยการขออนุญาตผ่าน ท่านนายทะเบียนประจำท้องที่ของแต่ละบุคคลนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบ ข้อกฎหมายนะครับไม่ทราบกติกาของท่านนายทะเบียนท่านนะครับก็ไม่กล้าก้าวล่วงนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่าการที่ จะนำพาอาวุธปืนนะฮะ ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะครับหรือปืนเถื่อนนะครับ ไปทางสาธารณะนะครับ มีโทษจำคุกตามที่บอกนะครับ ต่อให้มีใบอนุญาตอย่างเงี้ยนะครับที่วางไว้อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีโทษจำคุกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ การที่ท่านจะมาขอใบอนุญาต มีใช้อาวุธปืนนะฮะ หลังจากที่คดีมันล่วงพ้นมาเกินห้าปีแล้วนะฮะตอนนี้ผมไม่ทราบนะครับว่านายทะเบียนท่านจะพิจารณาอย่างไรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสาหัสพอสมควรนะครับ การที่นำพาอาวุธปืนนะฮะออกนอกรั้วบ้านนะครับในกรณีที่ปืนมีใบอนุญาตอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นนี่นะฮะ ขนาดนำพาไปโดยชอบนะครับนำพาไปโดย เหตุสมควรแก่เหตุนะครับ ยังต้องมีการ หาพยานหลักฐานหักล้างกันนะครับเพื่อให้ศาลท่านยกฟ้องนะครับ อาวุธปืนเป็น สิ่งของที่เป็นอาวุธโดยสภาพนะครับ การที่เพียงแค่ได้มาครอบครองก็ถือว่าผิดแล้วนะฮะหนึ่งกรัมหนึ่งอนุนะฮะ ถ้าเกิดมันเป็นปืนที่ ไม่ได้รับอนุญาตในทะเบียนนะครับ และการที่จะนำพาอาวุธปืนออกไปนะฮะโอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งกรัมอีกหนึ่งอนุนะฮะ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่สนับสนุนให้ผู้ใดมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตในทะเบียนนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ สู้มีและใช้ โดยถูกต้องตามกฎหมายดีกว่านะครับสบายใจกว่านะครับ สรุปว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่ เคยถูกจับ เกี่ยวข้องกับการพกพาอาวุธปืนไม่มีทะเบียนนะฮะและถูกจับได้นะครับ แล้วจะมาขออนุญาต ในการซื้ออาวุธปืนในภายหลังนั้นก็ยากพอสมควรนะครับ พอสมมากก็ไม่เคยเห็นว่าได้นะฮะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ สำหรับเรื่องอาวุธปืนนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับ เตือนใจไว้นะครับท่านใดที่จะมี อาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตในทะเบียนนะครับ หรือจะพกพาอาวุธปืนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาพอสมควรนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีคำถามประการใดก็อย่าลืม ส่งคำถามนั้นเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับหรือมีข้อชี้แนะประการใดนะครับก็อย่าลืมส่งคำถามเข้ามานะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดนะฮะในคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าพบกันครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ